มีผู้บริสุทธิ์อยู่อย่าทำผู้บริสุทธิ์
อย่าทำผู้บริสุทธิ์นะ
โอ้ย ผู้บริสุทธิ์ชื่ออะไรครับ
สองมือสองแขนว่างเปล่าอ่ะ เฮ้ย
ผู้บริสุทธิ์ทำบุญมาเยอะวันนี้ไปทอดกฐินมาวัดที่สี่แล้ว
เดี๋ยวขอยิงหน่อยเถอะ
วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของผู้บริสุทธิ์ก็ได้
ได้ยิน อยู่
ไม่มีทาง
โอ้ยิงไม่เข้าใช่
โอ้ก้อนลีอานะก้อนลีอา พี่แม็กมันลงมอดยังไงในมือถือ
ในมือถือมันลงมาไม่ได้ลงได้อยู่พี่ไม่รู้
มันมีมอดมาให้อยู่แล้วหรือเปล่า
พี่ ไม่ค่อยได้เล่นมือถือว่ะ
ในทาโร่ ฮะ
พี่ไม่ค่อยได้เล่นมือถือ
ไม่ตัวเกมที่พี่ลงอ่ะมันมีมอดมาแล้วหรือเปล่า
ไอ้ล็อกไอ้ล็อก ล็อกตึงจังวะล็อกตึงเกินว่ะ
พี่แม็กเมื่อกี้ยิงไอ้ร้อยได้สองครั้ง สุดท้ายโดนอาหลูยิง
ปูยาพี่ปูยายา
ข้างหลัง
เราแก๊งเดียวกันไม่ใช่เหรอ เราพี่ปูโอ้ <laughs> ยอย่า หักเหลี่ยมพี่ปูได้ไงวะเนี่ย โอ้ รอบหน้าไม่มีแล้วหักเหลี่ยมพี่ปูอย่างงี้กูว่านี่
ยิงไม่เป็นแชมป์
ต้องตัดพี่ตัดน้องเพื่อเงิน100,000ไงแล้วพี่ปูเนี่ย เฮ้ย
ว่า
ตัวเดียวอีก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 ตัวเดียว
โดนพี่แม็กสองครั้ง
ไอ้ร้อยไอ้ไปกูอย่าเองสองคนอย่า พี่รู้เองจะทำอะไร อย่าไอ้ร้อยอย่า ไอ้ กูไม่เล่นแล้วแม่งไง โอ้ยอย่าว่าอย่าว่า โอ้ทำไมทำอย่างนี้วะวิ่งประกบคู่มา วิ่งคู่กันมาเลย